คำไทยนั้นไซที่แปลกไปคือฤรือ เราควรยึดถือออกเสียงรือคือฤาษีส่วนตัวรือมีหลักมากมาย ออกเสียงไปไม่มีแปรปรวน ประพฤติดวงฤดีพฤหัสบดี นอดทิ้งน้องน้อยชะนอดทิ้งน้องน้อย หากออกเสียงริมีอยู่หลายคำอังกฤษทฤษฎี กฤษดาทั้งคำฤทธี ทุกคำมีเสียงริอย่าลืม นอดทิ้งน้องน้อยชะนอดทิ้งน้องน้อย คำไทยนั้นไซที่แปลกไปออกเสียงเรอ หากใครใครเจออย่าเผลอให้เร่รวน เช่นดาราที่อยู่บนฟ้า จำเถิดนะให้ออกเสียงเรอ เมื่อใดเจอต้องคิดดูดีๆ นอดทิ้งน้องน้อยชะนอดทิ้งน้องน้อย
สวัสดีค่ะนักเรียน เดี๋ยววันนี้เราจะมาทบทวนเรื่องการอ่านคำที่ใช้ตัวฤนะคะ หลังจากที่เราเคยเรียน onsite มาแล้วนะคะลูกอ่ะอันนี้เป็นการทบทวนนะคะ เป็นการอัดวิดีโอทบทวนสำหรับเด็กที่ไม่ได้มา onsite นะคะ เราจะเรียนเรื่องการอ่านออกเสียงคำที่ใช้ตัวฤหลังจากที่เรียนจบหน่วยนี้ นักเรียนจะต้องสามารถอ่านออกเสียงคำที่ใช้ตัวฤตัวรือ แล้วก็เขียนคำที่ใช้ตัวฤตัวรือได้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูหลังจากที่เราฟังเพลงไปแล้วเมื่อกี้นะคะลูก เราก็จะได้หลักการอ่านคำที่ใช้ตัวฤเนี่ยอยู่ 3 แบบด้วยกันนะคะ การอ่านคำที่ใช้ตัวฤในภาษาไทยเนี่ยจะสามารถอ่านได้3แบบด้วยกันนะคะ ก็คืออ่านออกเสียงเป็นริอ่านออกเสียงเป็นฤอ่านออกเสียงเป็นเรอนั่นเองนะคะ แล้วทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงนะคะว่าแต่ละคำเนี่ยมันอ่านออกเสียงเป็นเสียงริฤหรือเสียงเรอนะคะลูกมันก็มีหลักการจำง่ายๆด้วยกันนะคะ ก็คือการอ่าน ตัวฤเนี่ยที่อ่านออกเป็นเสียงริก็คือเมื่อตัว ฤตัวนี้นะคะ อยู่ตามหลังพยัญชนะก็คือกอไก่ กอไก่ตอเต่า ทอทหารปอปลาสอเสือ โดยที่ขุยจะให้ประโยคช่วยจำนะคะก็คือ ไก่ใต้ ที่ปาก สาร เสือ อันนี้นะคะเป็นประโยคช่วยจำง่ายๆนะคะ เมื่อเราเจอตัวฤนะคะลูกอยู่ตามหลังพยัญชนะทั้ง6ตัวนี้นะคะ ก็คือจะอ่านออกเสียงเป็นรินั่นเอง ลักษณะของการอ่านเนี่ยจะอ่านออกเสียง เป็นอักษรควบนะคะ เป็นอักษรควบเนาะโดยง่ายๆเลยนะคะ เวลาเราเจอคำที่ผสมด้วยตัวฤนะคะ เราก็จะเปลี่ยนให้มันเป็นรอเรือสระอิถ้ามันอยู่ต่อท้ายกอไก่ก็อย่างเช่นคำว่ากฤษดา กฤษณา กฤตินะคะกฤษเฉยๆสังเกตง่ายๆสังเกตจากที่คำค่ะลูก เห็นไหมอย่างเช่นคำว่ากฤษดาคำนี้นะคะลูกบางทีเราเจอลักษณะของคำเราก็รู้สึกว่าเราสับสนใช่ไหมไม่รู้ไม่แน่ใจว่าจะอ่านยังไงนะคะ หลักสังเกตง่ายๆเลยก็คือให้ดูที่พยัญชนะต้น พยัญชนะต้นเป็นกอไก่ใช่ไหมคะถ้าตามด้วยตัวฤแสดงว่าตัวเนี้ยจะต้องอ่านออกเป็นเสียงริแน่นอนก็คงพยัญชนะต้นไว้คือกอไก่ ตามด้วยตัวฤก็คือ รอเรือสระอินั่นเองนะคะ ส่วนสองบฤษีก็จะเป็นอะไร ก็จะเป็นดอเด็กสะกดที่อยู่ในแม่กดนะคะ อันนี้ก็จะอ่านว่ากฤษดานั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือหลักการอ่านง่ายๆเลยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูเสียงที่สองอันนี้เป็นตัวอย่างคำนะคะ ตัวอย่างคำเดี๋ยวตรงนี้ผมจะมีสมุดคำศัพท์เล่มเล็กๆให้เด็กๆเนี่ยได้ฝึกอ่านคำที่ใช้ตัวฤนะคะ ตัวฤตัวรือด้วยเนาะ มาดูเสียงที่สองกันบ้างค่ะ เสียงที่สองก็คือการอ่านออกเสียงเป็นฤนะคะ เมื่อตัว ฤเนี่ยอยู่ตามหลังพยัญชนะที่เป็นคอควายนอหนูพอพานมอมาและก็หอหีบนะคะลูกก็สังเกตง่ายๆเดี๋ยวครูจะให้ประโยคช่วยจำนะคะ ก็จะเป็น คน อันนี้รวมกันเป็นหนึ่งคำนะคะ คน พา มา แล้วก็หานะคะ จำง่ายๆคนพามาหา ทีนี้การอ่านออกเสียงตัวรึเนี่ยนะคะเมื่อตัวรึมันอยู่ตามหลังคอควายนอหนูพอพานมอม้าหอหีบเนี่ย มันค่อนข้างจะอ่านง่ายพอสมควรนะคะเพราะอะไรเพราะพยัญชนะที่เป็นคอควายนอหนูมอม้าหอหีบเนี่ยจะอ่านในลักษณะของอักษรนำนะคะอักษรนำที่อ่านแบบสองพยางค์ก็คือจะเป็นคะ นะมะหะนะคะค่อนข้างจะง่ายพอสมควรและตัวรึเนี่ยก็จะอ่านออกเสียงรึทันทีนะคะแต่จะมีข้อยกเว้นก็คือ พอพานนะคะที่จะอ่านออกเสียงเป็นอักษรควบนะคะลูกอักษรควบนะคะ มีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะนอกนั้นอ่านออกเสียงเป็นอักษรนำนะคะ ทั้ง4ตัวนี้นะคะลูกเป็นอักษรนำนะคะ อ่านออกเสียงอักษรนำนั่นเองมาดูตัวอย่างคำนะคะลูก ก็จะเป็นคะฤหาสนะคะคะฤโคตณฤมนณฤพานณฤมิตร หะฤโหดหะฤหันเห็นไหมคะสังเกตง่ายๆเลยพยางค์แรกจะอ่านออกเสียงเป็นอะใช่ไหม ก็จะเป็นคะฤนะฤมะฤหะฤแต่จะมีแค่พยัญชนะตัวเดียวก็คือตัว พอพานที่อ่านออกเสียงเป็นอักษรควบอย่างเช่น คำนี้อ่านว่าฤกที่แปลว่าต้นไม้ ฤกษาเห็นไหมคะมันจะอ่านลักษณะเป็นอักษรควบนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาดูคำที่ใช้ตัวฤบางคำอาจจะมีข้อยกเว้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น มีสองคำนี้นะคะลูกอยู่ในข้อยกเว้นนะคะปกติเนี่ยหอหีบกับนอหนูนำตัวฤเนี่ยจะอ่านออกเสียงเป็นฤใช่ไหมแต่มันจะมีคำที่ยกเว้นก็คือคำว่าหะริกับณริคำนี้นะคะลูกยกเว้นนะสองคำนี้จะอ่านออกเสียงเป็นฤ อ่านออกเสียงเป็นรินั่นเองนะคะอ่านออกเสียงเป็นรินั่นเองเนาะ และเสียงสุดท้ายคือเสียงเรอเสียงเรอมีใช้ในภาษาไทยของเราแค่คำเดียวเท่านั้นก็คือคำว่า ฤกษ์นะคะคำว่าฤกษ์นะ ฤกษ์ใช้ยังไงบ้างใช้ในลักษณะของดวงดาวก็ได้นะคะลูกดาวฤกษ์นะคะ ดาวฤกษ์ก็ได้นะคะหรือ นักขัตฤกษ์ก็ได้ที่เป็นวันหยุด มีอะไรอีก มีคำว่าฤกษ์ ฤกษ์งามยามดี อันนี้ก็ใช้คำว่าฤกษ์เหมือนกันนะคะ ใช้ต่างกันความหมายต่างกันแต่เขียนเหมือนกันอ่ะทีนี้มาดู นอกจากจะเป็นตัวตามแล้วนะคะ ตัวตามที่อ่านออกเสียงเป็นรินะคะ ก็คือตัวรึตามกอไก่ต่อเต่าทอทหารปอปลาสอสลาสอเสือแล้วอ่านออกเป็นเสียงริใช่ไหม อ่านออกเสียงเป็นรึก็คือตามคอควายนอหนูพอพานมอม้าหอหีบอ่านเป็นเสียงรึทีนี้ ตัวรึเนี่ยสามารถอ่านออกเสียงเป็นพยัญชนะต้นก็ได้ การอ่านออกเสียงเป็นพยัญชนะต้นเนี่ยสามารถอ่านได้ทั้งเสียงริแล้วก็เสียงรึนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่ารินนะคะคำว่าริน รินอ่านว่ารินนะคะ ที่หมายถึงหนี้สินภาระนะคะ อันนี้อ่านว่าฤทนะคะ ฤทที่หมายถึงความจริง ฤศพนะคะฤศพอ่านว่าฤศพหมายถึงวัวตัวผู้ ฤทธี อ่านว่าฤทธีที่หมายถึงอำนาจความเจริญนะคะฤทธา อ่านว่าฤทธาที่หมายถึงอำนาจความเจริญ ฤทธิ์ อ่านว่าฤทธิ์ที่หมายถึงอำนาจความเจริญนะคะ ริษยา อ่านว่าริษยาที่หมายถึง ริษยานั่นเองนะคะ ฤดู ฤดูนะคะ อ่านว่าฤดูหมายถึงช่วงฤดูกาลนะคะฤทัยอ่านว่าฤทัยหมายถึงหัวใจฤติยาอ่านว่าฤติยาหมายถึงรังเกียจดูถูกนะคะฤคเวทนะคะอ่านว่าฤคเวท หมายถึงคัมภีร์หนึ่งในไตรเพท เนาะ ทีนี้มันจะมีคำบางคำนะคะลูกที่อ่านออกเสียงได้ทั้งเสียงริแล้วก็เสียงรึนะคะ มันก็จะมีอยู่3คำด้วยกันก็คือคำว่ามฤตยูหรืออ่านว่ามฤตยูก็ได้นะคะอ่านได้2แบบอ่านได้ทั้งเสียง ริแล้วก็เสียงรึนะคะอาจจะอ่าน มฤตยูก็ได้หรือจะอ่านมฤตยูก็ได้ส่วนมากที่เราคุ้นก็คือคำว่ามฤตยูเนาะ อีกคำหนึ่งนะคะ อมฤตหรืออมฤตนะคะใช้ได้ทั้งสองแบบแต่ที่เราคุ้นชินก็คือคำว่าอมฤตนั่นเองนะคะอีกคำหนึ่งก็คือคำว่าพิน หรือคำว่าพินก็ได้นะคะลูกอ่านได้สองแบบนะคะ ทีนี้มาดูตัวรือบ้างตัวรือนะคะ คำอ่านที่ใช้รือนะคะคำอ่านที่ใช้รือ ใช้เพียงคำเดียวเท่านั้นนะคะจะมีความหมายว่าหรือ จะมีความหมายว่าหรือแต่ถ้าใช้ผสมกับคำอื่นจะไม่มีความหมายเลยนะคะแต่ถ้าอยู่ตัวเดียวเนี่ยจะหมายถึงคำว่าหรือส่วนมากตัวรือคำนี้จะใช้ในกลอนโคลงหรือคำประพันธ์ต่างๆนะคะดูตัวอย่าง การถ้ามันอยู่ตัวเดียวมันจะแปลว่าหรือนะคะอย่างเช่นประโยคนี้ลือแร้งแห่งสยามนะคะหมายความว่า หรือไม่มีทั่วแผ่นดินไทยนั่นเอง แต่ถ้ามันมีคำมาต่อท้าย คำว่ารือคำนี้มันจะไม่มีความหมายนะคะ ส่วนมากใช้ในบทกลอนหรือคำประพันธ์นะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าฤาสายหมายถึง ผู้เป็นใหญ่ ฤาไทยหมายถึงความรู้สึกนะคะ ฤาชุหมายถึงตรง ฤาษีหมายถึงนักบวชที่อยู่ในป่า แล้วก็ฤาดีหมายถึงความยินดีนั่นเองเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ หลักในการอ่านคำที่ใช้ตัว ฤตัวรือนะคะ ที่สำคัญเลย เด็กๆจะต้องจำตัวนี้ให้ได้นะคะลูกต้องจำตัวนี้ให้ได้นะคะ จำพยัญชนะต้นนะคะลูกจำพยัญชนะต้นให้ได้นะคะครูขอทวนอีกนิดนึง การอ่านออกเสียงรินะคะ ก็คือเมื่อตัวรึตัวนี้นะคะ ตัวรึตัวนี้อยู่ตามหลังพยัญชนะที่เป็นกอไก่ ตอเต่าทอทหารปอปลา สอสาราสอเสือนะคะลูกตัวเนี้ย จะอ่านออกเสียงเป็นริ อันนี้คือหลักง่ายๆเลยโอเคไหมคะ ส่วนเสียงที่สองก็คือเสียงรึนะคะ ก็คือตัวรึตัวนี้นะคะ จะอยู่ตามหลังพยัญชนะที่เป็น คอควายนอหนูคอพานแล้วก็ หอหีบนะคะ จะอ่านออกเป็นเสียงรึแล้วลักษณะพิเศษก็คือจะมีแค่พอพานตัวเดียวที่อ่านออกเสียงเป็น อักษรควบนะคะลูกที่เหลือนะคะ ที่เหลือจะอ่านออกเสียงเป็นอักษรอะไรคะลูก ที่เหลือจะเป็นอักษรนำนะคะ อักษรนำสองพยางค์ก็คือพยางค์แรกอ่านออกเสียงอะกึ่งเสียง พยางค์ที่สองจะอ่านออกเป็นเสียงรึก็จะเป็นคะรึนะรึมะรึหะรึนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือหลักการอ่านคำที่ใช้ตัวรึตัวรือนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูจะฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆไป search ดูในอินเทอร์เน็ตนะคะลูกคำที่ใช้ตัวรึตัวรือมีอะไรบ้างแล้วให้เด็กๆเนี่ยฝึกอ่านนะคะ เดี๋ยวเราจะเจอกันในวัน ที่มาเรียน onsite นะคะเด็กๆวันนี้ครูฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ